สวัสดีค่ะ วันนี้การก็จะมาเล่าประสบการณ์ การที่เป็นตัวการในวันนี้เนาะคือจะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะ เราไม่ได้คิดว่าเราเป็นหรือไม่เป็นอะไรนะคือเราจะ อย่างช่วงอนุบาลเนี้ยก็จะมีคนแบบ เหมือนแม่กับพ่อมาพูดแบบว่าอย่าไปเดินกับผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ยคือนี่ไม่รู้ตัวนะว่าตอนอนุบาลอ่ะเราไปเดินเราไปเล่นกับผู้หญิงหรอเราไม่ได้เล่นกับผู้ชายหรออะไรเงี้ย ก็จำไม่ได้ คือจะมาจำได้ช่วงแบบช่วงตอนป.1 ตอน7ขวบเนี่ยคือจำได้แม่นเลยตอน7ขวบใช่ไหมเราเป็นเด็กต่างจังหวัดบ้านอยู่เชียงใหม่แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเมืองนะอยู่บนดอยอ่ะ ใช่ คืออยู่บนดอยที่แบบว่า ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงอะในการลงมาแต่ไม่ใช่ คนชาวเผ่านะแต่คือเป็นคนเมืองจริงเนาะเป็นคนเหนือเจ้าแต่ว่าอยู่บนดอยค่ะ นั่นแหละก็พอเราจะขึ้นป.1 ใช่ไหมพ่อแม่ก็ถามว่าอยากไปเรียนในเมืองไหม นี่ก็บอกว่า ไปอยากคือแบบไปเก็บของเลยอะคือจำได้ว่าตอนนั้นคือพ่อแม่ยังแซวอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมใจง่ายจังคือชวนปุ๊บก็คืออยากไปเรียนเลยอย่างเงี้ย นั่นแหละก็ไปเรียนที่โรงเรียนประจำของเชียงใหม่นะคะ ไปเรียนได้ก็ตอนแรกวันแรกเลยนะที่ไปเรียนนะคือแบบ ร้องไห้เลยอะร้องไห้แบบใต้ผ้าห่มอะแบบ แม่ไปแล้วพ่อไปแล้วอะไรเงี้ย มันเศร้าคือแบบว่า เหมือนจะดีใจนะแต่ก็ มันก็เป็นเด็กโรงเรียนประจำเนาะมันแบบ แต่ว่าแม่ก็มารับแบบช่วงแรกๆตอนป.1 ป.2 ก็มารับทุกอาทิตย์ก็คือกลับศุกร์เย็นแล้วก็ มาส่งตอนวันอาทิตย์ ก็เป็นอย่างนี้ตลอด แล้วถ้าต้องรู้ตัวตอนไหนใช่ไหมว่าเป็นกะเทย ว่าเราไม่ได้เป็นชายแท้ไม่ได้เป็นผู้ชายอะไรเงี้ย รู้ตัวตั้งแต่ตอนที่ ก็ตอนที่เข้ามาเรียนนั่นแหละตอนป.1 นั่นแหละคือแบบเห็นเพื่อนผู้ชายเห็นพี่ผู้ชายแล้วเราแบบอุ้ยทำไมหล่อจังอะไรเงี้ย อย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้ แสดงออกนะไม่ได้แบบว่าออกสาวอะคือเราก็พยายามแบบ เป็นผู้ชายนะเราต้องทำตัวแบบให้เป็นผู้ชาย อะไรเงี้ย เราก็ทำมาเรื่อยๆ ก็โดน ช่วงป.5 ป.6 ก็โดนแบบเพื่อนแซวบ้างเป็นตุ๊ดเหรอเป็นอะไรนะไม่ได้เป็น <laughs> นี่บอกไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น ใช่คือก็เหมือนกับว่าเราหลอกตัวเองเราแบบไม่อยากทำให้แบบพ่อแม่มา เสียใจเพราะว่าพ่อแม่เขาแบบ พ่อแบบแอนตี้อ่ะเขาไม่ชอบเขาแบบ ดูแบบ เห็นกระเทยในทีวีปุ๊บก็ เฮ้ยเสียชาติเกิดอะไรเงี้ยคือประมาณนั้นน่ะแล้วก็แบบโอ้โห เลยเหรออะไรเงี้ยคือแบบ มันขนาดนั้นเลยมันการเป็นกระเทยมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ยนี่ก็กลับมาคิดมาตลอดนะก็อยู่ในหัวตลอด แล้วพอก็มันมีช่วงทะเลาะที่แบบว่าทะเลาะ กับพ่ออ่ะ เป็นช่วงแบบตอนไหนนะตอนม.4 เราก็มัน เราก็ไปกิน เลี้ยงฉลองที่บ้าน พี่น้องๆกันนะ พอกลับมาปุ๊บก็คือ นี่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์แล้วพ่อก็สอน แล้วเราไปพูดอะไรกันไม่รู้เนาะระหว่างทางเราก็บอกว่าพ่อว่า พ่อ อ้ายหมอมีอารมณ์กับป้าจายอ่ะ อุ้ยไม่ผิดอ้ายหมอมีอารมณ์กับไม่ยิงคือเราพูดกับพ่อว่าเราไม่มีอารมณ์กับผู้หญิง ไม่คือเหมือนกับว่าเราอยากจะบอกพ่อแบบคัมเอาท์อ่ะอยากจะบอกพ่อว่า ไม่ได้เป็นชายแท้นะเป็นกระเทยนะอะไรเงี้ย นั่นแหละแล้วพ่อก็แบบขึ้นเลยแบบว่า ลงรถเลยอ่ะก็คือแบบไล่จะไปไหนก็ไปพะอะไรเงี้ยไม่ขึ้นกับมึง อะไรเงี้ยนี่ก็แบบพ่อขึ้นก่อน นี่ก็แบบง้อไง ขึ้นก่อนอะไรอย่างงี้ เราไปพอไปถึงบ้านนะตอนที่แบบว่าแม่เปิดประตูบ้าน ขึ้นมานะคือพ่อแบบทุ่มแบบ พูดประมาณว่าแบบ มึงจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมอะไรเงี้ย ยกจักรยานที่ใช้สำหรับขายของนะบ้านเราเป็นบ้านขายของร้านขายของชำมาแกยกจักรยานแล้วก็ทุ่มลงเงี้ยแล้วแม่ก็แบบตกใจเอ้ยเป็นไรพ่อเป็นไรอะไรเงี้ย แล้วพ่อก็ขึ้นห้องไป แล้วก็บอกแม่ว่า เนี่ยเพิ่งบอกพ่อมาว่าไม่ได้มีความรู้สึกกับผู้หญิงไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศด้วย เราน่าจะเป็นแหละอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าอุ้ยไม่หรอก แม่บอกไม่หรอก แม่บอก อายุยังน้อย16แม่ขา16แม่บอกอายุยังน้อยเรา ไม่ได้เป็นหรอกอะไรอย่างนี้แล้วตั้งแต่นั้นมาก็คือว่า มันก็จะมีมาเรื่อยๆที่แบบว่า เออมันจะมีตอนเด็กๆนะตอนเด็กที่แบบว่าตอนป.1อ่ะเพื่อนของพ่อก็จะมาชอบบอกพ่อว่า เดี๋ยวลูกคิงอ่ะ โตไปอ่ะ เป็นกระเทยแน่เลยอะไรเงี้ยคือแบบลูกโตไปอ่ะลูกมึงอ่ะโตไปเป็นกระเทยแน่อะไรเงี้ยแล้วพ่อบอกก็เหมือนมาบอกว่าอย่าเป็นอย่าเป็นอะไรเงี้ย คือพ่อเป็นคนใจดีนะแต่ว่ากับเรื่องเนี้ยคือแบบ เขาจะแบบอารมณ์ขึ้นอ่ะเขาจะแบบว่าอารมณ์เสียเลยเขาแบบว่าไม่ชอบมากๆนี่ก็พยายามแบบแอบกลับบ้านไปก็ครับอยู่กับเพื่อนก็ ค่ากับเพื่อนก็ ออกสาวนิดนึง แล้วนี่ก็เพิ่งมารู้ว่า แม่ เขาก็แบบว่าตามพ่ออะแบบว่า มันจะมีอยู่ครั้งนึงที่แบบว่าแม่มาเล่าให้ฟังว่าพ่อพูดกับแม่ว่า ถ้านี่อ่ะ ถึงพี่ชายเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าพี่เราเป็นคนเกเรนะเป็นคนดื้อนิดนึงแบบ ชอบมีปัญหาอะไรเงี้ย เรียนก็เรียนแบบ ได้เกรดศูนย์อะไรเงี้ย ประมาณนั้น คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคือแต่แบบว่าพ่อพูดประมาณว่า เนี่ย ถ้าพี่จะแบบว่าจะดื้อจะเละจะดื้อจะร้ายยังไงอ่ะเขาก็รักมากกว่า เรา ถ้าเราจะเป็นกะเทย คือพูดออกมาอย่างเนี้ย เราก็แบบฮะ นี่คือคำพูดที่ออกมาจากพ่อเราใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็แอบแบบ น้อยใจ ก็ ไม่รู้จะทำไงเนาะ เราก็พยายามแบบ ฮึบอะ ว่าแบบ มัน วันหนึ่งก็คงแบบ รับได้อะไรเงี้ยแต่มัน นี่ว่าไม่ได้ละ เพราะว่าทุกวันเนี้ยเวลาคุยโทรไปคุยกับพ่อ ก็ต้องแบบ <laughs> โทษนะ ต้องแบบว่า ครับพ่ออะไรเงี้ยทำอะไรอยู่ครับอะไรเงี้ยก็ยังต้องพูดครับอะคิดดูดิขนาดอายุประมาณเนี้ย อายุขนาดนี้แล้วอะแก ฉันก็ยังต้องพูดครับอะ คือล่าสุดที่กลับบ้านไปใช่ไหม ประมาณ5 เดือนที่แล้วนี่ก็เริ่มผมยาวแล้วนะคือผมยาวประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนมค่ะเพิ่งมาทำนมได้3 เดือนนั่นแหละนี่วันนี้กลับมาได้ละถ้าจะกลับบ้านก็ต้องแบบ คือบอกเขาไปเลยแม่งก็ส่งรูปเนี่ยที่ถ่ายเงี้ยว่าพ่อลูกทำนมแล้วนะ <laughs> ลูกแบบว่า กลับไปเป็น ผู้ชายให้พ่อไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นฟีลนั้น ใช่ ส่วนแม่ก็ เฮ้ยมันจะมีอยู่ครั้งนึงที่แบบว่าเราหลุดอะคือปกติเฟซใช่ไหมเฟซ เราจะมีเฟซแบบว่าเฟซหมู่เฟซที่ใช้กับคนในหมู่บ้านกับเฟซที่ใช้ กับเพื่อนมันก็ต้องแยกกันเนาะเพราะไม่งั้นความลับแตกเขารู้หมดว่าเราเป็นอะไร เนี่ยมันถึงอัดเวลากลับบ้านอะคือเราไม่อยากจะกลับเพราะว่า ต้องมาคอยแบบ แอบแม่นะแกมันไม่ได้บ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบชอบที่นี่ชอบแบบชีวิตกรุงเทพมากกว่า คือถ้าแบบ เขายอมรับได้น่าจะแบบ มันน่าจะดีกว่านี้แต่แบบ มันก็ตามสภาพอะได้แค่นี้ เนี่ยถ้าจะกลับบ้านไปใช่ไหมก็คงจะต้องบอกก่อนว่า แต่งตัวอย่างนี้นะคือแบบแต่งหญิงนะอะไรเงี้ย ทำนมแล้ว กลับบ้าน ไปเที่ยวหาได้ไหม ถ้าแบบไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรก็อยู่ คนเดียว อยู่กับเพื่อน มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนาะคือเป็นบ้านของเขาอะ นี่แหละคือความที่แบบว่าทำไมถึงเพิ่งมาแบบ เป็นตัวเอง